สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ อาจารย์มาศ สินแสฮวงจุ้ยระดับโลก เปิดดวงพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจ Facebook ของอาจารย์มาศที่มีชื่อว่า อาจารย์มาศ สินแสฮวงจุ้ยระดับโลก ได้โพสต์คำทำนายของทีมพิธา พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ เกิด ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไม่ทราบเวลาเกิด ตามวิชาดวงจีน คุณพิธาเป็นคนธาตุทอง หยิน นั่งไฟมะเสง เหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่าง ประกายแวววับ จึงมีรูปร่างหน้าตาดีเป็นพิเศษ มีเสน่ห์ บุคลิกน่าจดจำ หรูหรา และมีรสนิยมดี มะเสง เป็นดาวขุนนาง จึงเป็นดวงมีอำนาจ คนที่มีคุณธรรม เกลียดความชั่ว ร้าย มีไหวพริบ สติปัญญาดี พูดจาฉาฉาน รักษาภาพลักษณ์ แข็งนอกอ่อนใน ไม่ดื้อหัวชนฝา หากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ ทำงานเป็นทีมได้ มอบหมายงานเก่ง มีความสามารถในการคาดคะเนผลที่จะตามมา ศึกษาและวางแผนอย่างละเอียด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึงสี่ตัว แต่เป็นดาวคู่แข่งกับสามตัว ทำให้มีบุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง รักพวกพ้อง ชอบต่อสู้เอาชนะ ไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรม ถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิด ก็สามารถระบุได้ว่าเป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมาก ซึ่งจะมีธาตุให้คุณ จะเป็นธาตุไม้และธาตุน้ำ ที่หลักปีเกิดจะใช้ดูในเรื่องของภูมิหลังวัยเด็ก และเรื่องของทางไกล มีธาตุทองหยางสองตัวที่เป็นดาวคู่แข่ง ทองหยินกับทองหยาง ถือว่าเป็นคู่แข่งกัน ด้วยทองหยินหมายถึง ทองและโลหะมีค่าคืออัญมณี ส่วนธาตุทองหยางคือเหล็ก โลหะใช้งานเป็นเครื่องมือและอาวุธ อาจารย์โอเล่ทักจะเกิดวิกฤตใหญ่มากที่สุดในประเทศ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส วันนี้จะมาเปิดเรื่องราวชีวิต ต้องอยู่กับผีตั้งแต่เด็ก เห็นผีจนเป็นเรื่องปกติ แถมยังเคยโดนล้อว่าเป็นบ้า อีกทั้งยังเตือนวิกฤตการเงิน หลังสงกรานต์แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้น และไม่เคยเห็นมาก่อน และเร็วๆนี้จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ จากนี้ไปจะมีอีกไหม คนที่มีชื่อเสียงในวงการจะเสียชีวิต อาจารย์โอเล่ตอบว่า ที่เคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ดวงดาวล้มหายตายจาก ร่วงหล่นจากท้องฟ้านภามาสู่ดิน จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้ ในบุคคลที่มีชื่อเสียงจะยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะช่วงประมาณสิงหาคมอีกจะมีเกี่ยวกับบุคคลแนวหน้า บุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นนักการเมือง ตรงนี้น่ะจะเข้มข้นขึ้น ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป หมายถึงการจากไปใช่ไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าการล้มหายตายจาก คำถามถัดมาอาจารย์โอเล่ทำนายว่าจะมีดาราเลิกกัน ก็เลิกกันจริงๆใช่ไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าครับ คำถามถัดมาเหมือนอาจารย์โอเล่มองเห็นอนาคต อาจารย์รู้ได้ยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่าใช้วิจารณญาณนะครับ มันจะมีอยู่สามประเด็น อันดับแรกเลย เชื่อในเซนส์ของตัวเอง แต่จะต้องกรองก่อนจริงๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เชื่อนะ บางทีมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ แต่ที่ครูบาอาจารย์เขาสอนมา นั่นคือวิชาโหราศาสตร์ ด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งวิชาสถิติด้วย เมื่อมีการดลจิตดลใจ หรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยพระนามก็แล้วกัน มาบอกมากล่าว บ้างส่วนหนึ่ง หรืออีกส่วนหนึ่งที่เอาไปคำนวณ คำถามถัดมา เดือนเจ็ดถึงเดือนแปดจะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศของเราใช่ไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ขอใช้คำว่าโลกก็ได้ และเรื่องของการเงิน ทั้งภายในและภายนอกประเทศที่ไม่เคยเกิด ไม่เคยเห็นมาก่อน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนก็ดี สกุลเงินก็ดี ที่พลิกฟ้าพลิกดิน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เดือนเจ็ดถึงเดือนแปดเป็นต้นไป ต้องจับตาดู ติ๊กกลิ่นสี เจาะสามลายเซ็น ลุงตู่ ลุงป้อม เสี่ยหนู ใครได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถในวงการบันเทิง แถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็น สำหรับติ๊กกลิ่นสี หรือชานรงค์ขันถี่เท้า ล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือลายเซ็น จนหลายคนบอกว่าแม่น งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปด เลยขอเชิญตัวมาเปิดใจที่มาของการดูดวง พร้อมเปิดคำทำนายว่าหลังเลือกตั้งปี หกหก ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้เป็นยังไง ติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัว พี โยกขวาใช่ไหม เขาอ่อนไหว จะถามใช่ไหมว่าอย่างไร ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้น่ากลัวอะไร ท่าทางจะใหญ่โตไหมคนนี้ ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับ คำถามถัดมาต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณชินวัตรแบบนี้เป็นยังไง ติ๊กตอบว่าเขาเกิดยี่สิบหกกรกฎาคมวันอังคาร คุณทักษิณชินวัตรเขาไม่ได้เขียนพยัญชนะเขาใช้เส้นเส้นเป็นตัวสัญญาณบอกเส้นตรงเส้นแนวตั้งกับแนวนอน คำถามถัดมาคนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใครคนนี้ล่ะ ติ๊กตอบว่าถ้าผมรู้ล่ะ เขาเกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมราศีมีนลัคนาราศีมังกรอันนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชาเขาเขียนปอปาโยกซ้ายเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานเมื่อก่อนไม่ได้เซ็นแบบนี้ พิธีกรก็พูดว่าอ๋อเหรอลายเซ็นนี้น่ะเป็นคนเจ้าอารมณ์ไหมติ๊กตอบว่าอย่าบอกว่าเจ้าอารมณ์ไหมเจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี อาทิตย์แตะกับสามขัดแย้ง เวลาจะพูดก็จะแบบไม่เคยเห็นเหรอเคยเจอเปล่าไม่เคยเห็นหรือไงคำถามถัดมาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งไหม ติ๊กตอบว่าน่าสนใจ แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งเกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษรหัสหมายเลขสิบสาม รหัสหมายเลขสิบสามใครคะคุณอุ๊งอิ๊งเหรอ ติ๊กตอบว่าผมก็บอกไปเฉยๆล่ะไม่ใช่ไม่ใช่ คำถามถัดมาถ้างั้นฉันเอาอีกคนหนึ่ง ก็คือลุงป้อมเป็นยังไง ติ๊กตอบว่าลุงป้อมเกิดสิบเอ็ดวันเสาร์เสาร์ทางกาลโยคเป็นอะไรต่อไปเป็นธงชัยคำถามถัดมาตกลงลุงป้อมใช่ไหมติ๊กตอบว่ามีหนึ่งประยุทธ์วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมีนาคม สองลุงป้อมสิบเอ็ดวันเสาร์ อนุทินชาญวีรกูลสิบสามกันยายนวันพุธ สามคนนี้ใช่ไหมติ๊กตอบว่า ผมดูตัวเลขนะเราจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากันแต่ผมบอกว่าใครมาก็ดี คำถามถัดมาก็ดีหมดเลยใช่ไหมสามคนนี้น่ะติ๊กตอบว่าทั้งหมดถ้าใครขึ้นเป็นนายกน่ะดีหมด คำถามถัดมา พอดูออกแล้วล่ะหนึ่งกับสามก็คือเซียนหนูค่ะ ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะเปล่งวาจาไปเองนะผ่าดวงเมืองปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนายกม้ามืดมาแน่ เปิดคำทำนายผ่าดวงปีสองห้าหกหกเกมชิงอำนาจไม่หยุดลุ้นในลุ้นอยู่ๆจะมีนายกม้ามืดกอบกู้ชาติเป็นคนที่ใครก็คาดไม่ถึง นายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาหรือสวให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวช่องแปด ผ่าดวงเมืองประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไล่ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสองช่วงคือต้นปีถึงกลางปีและกลางปีถึงปลายปีโดยครึ่งแรก ดวงจะอยู่ในอิทธิพลของดวงดาว คือราหูและมฤตยู ทับดวงเมือง และยังมีดาวพฤหัสเป็นอริกับดวงเมือง ซึ่งมีผลทำให้บ้านเมืองอยู่ในสภาวะขัดแย้ง บ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทาง ผู้มีอำนาจยังแข่งแย่งอำนาจเป็นศัตรู ประเด็นการเลือกตั้ง สรุปแล้วคนไทยจะได้เลือกตั้งในปี สองห้าหกหก หรือไม่ นายวันชัยระบุว่าอำนาจเก่ากำลังจะหมดไป ไม่น่าจะเกินเดือนมกราคม น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของผู้มีอำนาจ ซึ่งอาจจะเป็นไปในทางยุบสภาหรือเพื่อให้มีการเลือกตั้ง หรืออีกทางหนึ่งคือพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะแสดงตนถอนตัว กลายเป็นปรากฏการณ์ช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งการสัมภาษณ์พิเศษนี้เกิดขึ้นก่อนจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองสำคัญสำคัญ ทั้งส่วนของพรรคภูมิใจไทย และเรื่องของสองบิ๊กพี่น้องแยกกันเดินคนละพรรค คำทำนายที่น่าสนใจคือสววันชัยบอกว่าช่วงหลังพฤษภาคม มีคำทำนายว่าจะเป็นช่วงหลังเลือกตั้ง จะมีดวงดาวดีๆเข้ามาทับดวงเมือง ทั้งดวงอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวจันทร์ ทั้งทำให้ ดวงเมืองบ้านเมืองเริ่มมีคนดีเข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ซึ่งบอกเป็นนัยยะว่าประเทศไทยอาจจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ แถมมาแบบม้ามืดซะด้วย คนนี้ เป็นคนมีเสน่ห์ คนรักคนชอบ เป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสภา